หนิงหนิงรีวิวหน่อย
สวัสดีสวีดัสสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้ไม่ได้มาขายของนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องกดหนีนะคะคลิปนี้ไม่ได้มาขายของไม่ต้องกดหนีนะจ๊ะ มารีวิวขนมค่ะ รีวิวรีวิวขนมเพื่อนส่งมาให้จากเชียงใหม่เจ้า เป็นขนมบราวนี่นะคะ นี่เลยของเพิ่งถึงค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าสภาพนะคะ ผ่านการขนส่งนะคะ ซึ่งเป็นขนส่งเอกชนของประเทศไทยนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ โดยนางส่งมาให้ตั้งแต่วัน อืม วันไหนนะ วันจันทร์ ไม่จันทร์ก็อังคารเนี่ยแหละค่ะ จำไม่ค่อยได้ตอนนี้สมองปลาทองนะคะ ทำหลายอย่างทำหลายตัวเกิน ขายของหลายเพจนะคะ ตอบลูกค้าวกไปวนมาจนลูกค้าด่าแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อ่ะ มาแล้ว ขนมบราวนี่ โอ้โห ฉันสั่งไปหนึ่งกล่องนี่นาง ส่งอะไรมาให้เยอะแยะมากมายนะคะ นี่จ้ะสภาพข้างในกล่อง ก็ถือว่าโอเคนะ ขนส่ง อืม กล่องนี้ ซึ่งขนมของเพื่อนเมย์ค่ะ สุดที่รักนะคะ ก็ อ่า มีเป็นขนมปัง ขนมปังกรอบ อ่ะ ขนมปังกรอบแล้วหนึ่งค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ โทรศัพท์ก็จะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่อยู่นะคะ ไม่มีใครถ่ายให้ค่ะ อยู่คนเดียวแฟนก็ไม่มีค่ะ อ่า นะคะ โปรโมตตัวเองนะคะ ตอนนี้โปรโมตตัวเอง แล้วก็มีเป็นบราวนี่กรอบค่ะ สูตรทดลองนะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นหนูทดลองให้เพื่อนนะคะ ตอนนี้ แล้วก็อะไรเนี่ย what เออ ต้องแกะค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนแกะ อ่า มีเป็นคอนเฟลกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีนะคะ ทั้งที่บ้านฉัน แล้วก็เพื่อนฉันหลายๆคนนะคะ ส่งขนมมานะคะ โดยที่ดิฉันก็เสียตังค์นะคะ อ่า ส่งมาให้กินนะคะ ก็อุดหนุนกันไปกันมาค่ะ อ่ะ กล่องนี้นะคะ จะเป็นตัว signature ของร้าน เออ พูดมาตั้งแต่ต้นยังไม่ได้ พูดชื่อร้านเพื่อนเลย ชื่อร้านว่า Open and Eat It <laughs> Open and Eat It ใช่ เปิดแล้วก็กินมันซะมากดูสิคะเพื่อนฉัน อันนี้คือวาดเองนะคะ ไม่ใช่สกรีนนะนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะคะ อืม น่ารักมาก เดี๋ยวจะทำการเปิดให้ดู อือหือ นี่มีโพสต์อิทนะคะ แปะด้วยดูสิคะ อือหือ น่ารักจริงเชียว มาแล้วค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูนะคะ อันนี้การแพ็คนะคะ จะ มีมีการกระแทก แล้วก็มีถุงพลาสติกนะคะห่อหุ้มสองชั้นค่ะ safe ดีมากเลย มาแล้วจ้า ช่วงเวลาที่ดิฉันชอบมากๆนะคะ อีกช่วงหนึ่งนอกจากการขายของตอบลูกค้าแล้วนั่นก็คือการรีวิวของกินนั่นเองนะคะ หลายคนที่มี ดิฉันเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ หรือว่าใน ไอ จี เนี่ยสังเกตได้เวลาไปกินอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นของคาวของหวานนะคะ ก็ชอบรีวิว อร่อยไม่อร่อยคือไม่รู้รีวิวไว้ก่อน เพราะชอบนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้ขนมนะคะจากร้านเพื่อนดิฉันเองค่ะ ชื่อว่าร้าน Open and Eat It เปิดแล้วก็กินมันซะนะคะ ร้านเพื่อนเมย์ค่ะนะคะ เพื่อนเมย์เชียงใหม่นะคะ ร้านของเขาตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านะคะ เพิ่งถึงที่ดิฉันวันนี้เมื่อกี้เองนะคะ ส่งมาตั้งแต่วันจันทร์ไม่วันจันทร์ก็อังคารจำไม่ได้นะคะ ตอนนี้สมองปลาทองมากบอกก่อนนะคะ เอาเป็นว่ามาเริ่มต้นรีวิว ขนมของร้านเพื่อนเมย์กันดีกว่าว่ามีสินค้าตัวไหนอะไรกันบ้างรสชาติจะเป็นยังไงเนาะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นแค่รูปนะคะนึกภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดิฉันนะคะเป็นผู้นะคะลองชิมให้เอาล่ะเริ่มต้นกันที่สินค้าตัวแรกนะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัว signature ของร้านเพื่อนเมย์เลยค่ะ นั่นก็คือบราวนี่หนึบบราวนี่หนึบนะคะถือว่าเป็นสินค้าตัวชูโรงของร้านนะคะเพราะว่าตอนนี้คือยอดออเดอร์นางบอกว่าถล่มทลายมากจ้านะคะไม่จะเป็นวันเกิดเอ่ยวันครบรอบเอ่ยนะคะก็สั่งนางเลยบางคนไม่ได้สั่งแค่กล่องเดียวนะคะสี่ห้าหกกล่องค่ะตอนนี้ทำไม่ทันแล้วนะคะ เอาล่ะเริ่มต้นกันที่บราวนี่หนึบบราวนี่หนึบรูปร่างหน้าตาเป็นไงหลายคนนึก อัดเป็นแบบนี้ค่ะนะคะจะเป็นชิ้นนะคะเล็กๆซึ่งหนึ่งกล่องนะคะมีด้วยกัน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดชิ้นค่ะแต่ว่ามีเจ็ดรสชาตินะหนึ่งกล่องหนึ่งปอนด์นะคะมีอ่าแปดชิ้นนะคะแต่ว่ามีเจ็ดรสชาตินะคะมีรสอะไรบ้างคะพี่หนิงหนึ่งค่ะรส original original นะคะรสชาติเป็นไงคะเคยกินบราวนี่ไหมคะก็คือรสชาติเป็นบราวนี่ทั่วไปแต่ว่าตรงนี้จะมีความเข้มข้นเพราะว่านางใช้ช็อกโกแลตแท้เลยค่ะ เกรดพรีเมียมนะคะหน้าที่สองค่ะรสชาติที่สองไม่ใช่หน้าสิรสชาติที่สองจะเป็นรสถั่วนะคะใครชอบถั่วก็น่าจะถูกอกถูกใจแหละเป็นรสรวมถั่วค่ะ รสชาติที่สามนะคะจะเป็นรสช็อกโก้มัทฉะนะคะใครที่แบบบอกว่าโอ้ยชอบทานชาเขียวนะคะเป็นสาวกชาเขียวก็นี่เลยนะคะน่าจะถูกถูกใจเนาะนะคะช็อกโก้มัทฉะ หน้าที่สี่ค่ะ peanut butter นะคะหน้าที่ห้า double choc Nutella ที่ฉันชอบมากเลยคุณหน้าที่หกค่ะ Oreo ค่ะส่วนหน้าสุดท้ายนะคาราเมลนี้ดิฉันก็ชอบเหมือนกันนะคะ อ่านะคะเอาเป็นว่าที่ฉันจะลองกินตัวไหนดีก่อนเอาเป็นบราวนี่ อ่า หน้า original รส original นะ อืม นี่ค่ะคุณดูค่ะ อือหือความ อ่าเห็นไหมเอ่ย ทำไม่เป็นนะคะไม่ใช่แบบเป็นนักรีวิวเอาทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ เอออันนี้คือบราวนี่ หนึบนะคะเป็นรส original อืม อร่อย คือ มันจะมีความหนึบ ก็บราวนี่หนึบอะเนาะมันก็ต้องหนึบถูกไหมอืมจะให้กรอบยังไงล่ะ คือมันก็มีความหนึบนะมีความหนึบแต่ว่าหนิงชอบอะไรชอบความเข้มข้นคือตรงเนี้ยมันไม่ได้หวานน้ำตาลเลี่ยนนะคะมันจะแบบ มีความเป็นบราวนี่มีความเป็นช็อกโกแลตอะ อืม อร่อยนะ อืมคือดีเลยอะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า เพื่อนของหนิงเนี่ยอีนางเมย์คนเนี้ย เป็นเป็นเป็นแบบ เป็นคนที่แบบลิ้นอ่อนไหวมากถ้าอันไหนไม่อร่อยคือจะวางนะเวลาไปกินไม่จะเป็นกินข้าวหรือกินของหวานร้านไหนก็แล้วแต่ถ้าร้านไหนไม่อร่อยคือคำนึงวางเลย นางจะเป็นอย่างนี้ซึ่ง นางมาขายของกินนะคะนางก็จะคัดสรรแล้วแหละว่าวัตถุดิบไหนดีวัตถุดิบไหนที่เอามาทำขนมเอามาทำแบบของคาวของหวานนางจะเลือกแล้ว และไม่ใช่แบบทำทำแล้วก็ขายไปเรื่อยๆเด้อคืออันนี้คือเน้นคุณภาพนะคะคือวัตถุดิบที่เอามาทำนะคะแต่ละตัวมันจะเป็นบราวนี่หนึบนะคะหรือว่าทั้งหมดของร้านเนี่ยคือเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว อ่ะ อร่อย อ่ะต่อไปลองชิมตัวตัวนี้สิ choco Nutella หรือเปล่าหน้าตัวนี้ ตัวนี้นะคะ choco Nutella อือหือ หอมมาก หรือว่าคาราเมลไม่แน่ใจ อือหือลองกินดู อืม อร่อยอร่อยมาก โอ้ย อือหือ อร่อยค่ะคุณ อืมแล้วก็ ตัว ช็อกโกมัทฉะ แล้วนี่ ช็อกโกมัทฉะ อือหือ อืม ใครที่ชอบชาเขียวก็น่าจะถูกใจเนาะ แต่ว่าหนิงไม่ค่อยชอบกลิ่นชาเขียวเท่าไหร่ อืม นะคะ แต่ว่าตัว ตัวคาราเมลเนี่ย หรือว่านูเทลล่าเนี่ยแหละ อร่อย ชอบ the best นะคะ ถามว่าหนิงชอบหน้าไหนที่สุดคือหน้า หน้าตัวนี้เลย น่าจะเป็นคาราเมลแหละ ไม่ใช่นูเทลล่า อืม เนี่ย อืม เนี่ยชอบคาราเมล สุดยอด นะ ฉันกินไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ อืม อืม อันนี้คือหน้านูเทลล่า อืม อืม จะเข้มข้น เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นหน้านูเทลล่าไง มันก็เลยมีความเข้มข้นกว่า หน้า original นะคะ อืม เลิศ คาราเมลคือ the best ของดิฉันนะ แต่ว่าคนอื่นคือไม่รู้ บางคนก็ชอบมัทฉะ บางคนก็ชอบ original บางคนก็ชอบ ถั่วเนาะ อืม นะคะ อืม อร่อย เลิศ เอาละสินค้าตัวต่อไปนะคะ ของร้านเพื่อนเมย์ค่ะ Open and Eat It นะคะ ตัวไหนดี อ่ะ ตัวนี้เป็นบราวนี่กรอบนะคะ ดิฉัน request เองล่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินบราวนี่ ซึ่งชอบกินบราวนี่แบบกรอบๆนะคะ นางก็เลยแบบจัดให้ ดูสิคะ แผ่นโตมโหฬารล้านแปดนะคะ ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีก นะคะ มาดูกัน อือหือ อืม อร่อย อร่อยในที่นี้คืออร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่แบบอร่อยแบบ เฮ้ยมึงกับของเพื่อนกูแบบต้องอร่อยไม่ อร่อยคืออร่อย ไม่อร่อยคือ ไม่อร่อยอะ แต่นี่คืออร่อยเพราะ อย่างที่บอกอะค่ะ วัตถุดิบของเขาเนี่ยที่เพื่อนเขาทำอะ มันเป็นแบบเกรดพรีเมียม ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่หวานมากนะ มันจะแบบ มีความ แบบเข้มข้นอะ อืม แล้วก็เหมาะสำหรับกินเล่นนะ เหมือนพนักงานออฟฟิศนะคะ นั่ง ออฟฟิศ หิวก็ อ่ะ หนึ่งชิ้นก็ได้ละ อืม ได้เลย เพลินด้วย หนึ่งคืนก็ อยู่ท้องแล้วนะ ลองท้องเพราะว่าชิ้นโตมาก ชิ้นใหญ่ อืม คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ กรอบๆ แต่ว่าข้างในอะค่ะ ตัวข้างในตรงเนี้ย มันจะแบบนุ่มๆ ซึ่งมันแบบไม่ ไม่ได้เป็นบราวนี่กรอบจ๋า มันจะแบบกรอบข้างนอก นะคะ แล้วก็แบบหนึบๆข้างใน อืม โอเค นะคะ ใครชอบแบบกรอบๆก็นี่เลย นะคะ ราคาคือถามมันเองเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็น แบบทดลองที่นางเอามาให้หนิงกิน อืม อร่อย ตอนนี้หนึบและ บราวนี่กรอบและนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ บราวนี่บานาน่าช็อกไหม อืม เค้กกล้วยหอม ช็อก อืม จะเป็นเค้กกล้วยหอม นะคะ เค้กกล้วยหอมช็อกเนาะ ตัวนี้นะคะ ใครแบบชอบชอบแบบอ่ากล้วยกล้วยนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะ อืม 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 อร่อย อร่อยอีกแล้ว อืม เพื่อนไม่ได้จ้างนะเนี่ย อืม อร่อยนะ อืม คือ มันเป็นเค้กกล้วยหอมแหละทุกคน แต่ว่า มันจะมีความเป็นช็อกโกแลต ก็แน่นอนน่ะ มันก็เป็นเค้กกล้วยหอมช็อก มันก็ช็อกโกแลตก็ถูก เออ แต่ว่าทุกคนอะไรรู้ไหม อ่ะ เวลาตักไปอ่ะ เนี่ยปึ๊บ ยังไงดี เนี่ย เวลาเราตักใช่ป่ะ อือหือ เนี่ย ตรงเนี้ยมันอะ ทำยังไง เนี่ย อือหือ เนี่ยทุกคน มันแบบมีความนุ่มอ่ะ มันไม่แห้งนะ เค้กกล้วยหอมบางตัว มันจะแห้ง แล้วแบบมัน มันจะฝืดคอแบบ กิน อ่า กินเค้กกล้วยหอมคำน้ำคำ เค้กกล้วยหอมคำน้ำคำ แต่อันนี้ไม่ใช่ มันจะมีความฉ่ำ อืม มีความฉ่ำ หอม หอมกล้วย อันนี้คือไม่ใส่กลิ่นกล้วยเลยนะ คือจะเป็นกล้วยแท้ๆเลย เพราะว่าเค้กกล้วยหอมบางเจ้าอ่ะ ที่เขาใส่แบบแค่กล้วยมาจะนิดนึง แล้วก็ นอกนั้นอ่ะ มันจะเป็นแค่กลิ่นอ่อนๆของกล้วยหอม อันนั้นคือเจ้าที่ใส่กลิ่น แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็น กล้วยจริงๆ หอม อร่อย ขออีกคำหนึ่ง อืม เค้กกล้วยหอมคือดี อันนี้ไม่ได้สั่งนะ นางส่งมาให้ อืม อร่อย ชอบตรงที่ไม่แห้งอ่ะ เค้กกล้วยหอมนางไม่แห้ง นางจะมีความฉ่ำ อร่อย กินกับกาแฟตอนเช้าๆคุณลดนะลด อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ขนมปัง กรอบ อันนี้จะเป็น หน้ากระเทียมนะ กรอบไม่กรอบฟังเสียง อืม อืม บอกยังไงอ่ะ คือมันก็เป็นขนมปังกระเทียมแหละ แต่ว่า อืม มันจะไม่ได้กลิ่นกระเทียมแบบ แรงอ่ะ อืม สำหรับหนิงคือโอเค เพราะว่าหนิงเป็นคนไม่ชอบกินขนมปังกระเทียมเลย ไม่ชอบกินขนมปังกระเทียมเลย แต่อันเนี้ยคือมันจะได้กลิ่นกระเทียมอ่อนๆ คือ ก็ก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าถ้าโดยส่วนตัวคือคือไม่ชอบ ขนมปังกระเทียมอยู่แล้วนะคะ แต่ก็โอเคมันก็มี มีความหอมของเนยด้วย อืม ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะคอนเฟลก ก็ก็เหมือนคอนเฟลกทั่วไปอ่ะ อืม อืม แต่ว่า มีเป็นเม็ด อะไรเขาเรียก เม็ดฟักทอง แล้วก็มีแบบผลไม้อบแห้งอะค่ะ อย่างเงี้ย อืม อร่อยกินเพลินดี อืม ไม่เป็นไร นะคะ นี่อันนี้แพคเกจจิ้งของคอนเฟกของร้าน Open and Eat It นะคะ อันนี้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวกินให้หมดกัน อืม และนี่ค่ะก็คือของอร่อยๆเนี่ยค่ะของขนมของหวานนะคะร้าน Open and Eat It นะคะก็มีเป็นบราวนี่หนึบนะคะหนึ่งกล่องหนึ่งปอนด์นะคะมีด้วยกันแปดชิ้นนะคะมีเจ็ดหน้าเนาะมี original ค่ะมีรวมถั่วนะคะมี choco มัทฉะนะคะมีเป็นคาราเมลค่ะมีเป็นแบบ นูเทลล่าแล้วก็โอริโอเนาะนะคะหรือว่าใครบอกว่าชอบหน้าไหนอยากจะได้แบบหน้าไหนล้วนก็สั่งได้เลยนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยนะคะถามว่าหน้าไหนอร่อยก็คือชอบเป็นคาราเมล the best นะคะรองลงมาก็นูเทลล่าเนาะนะคะหรือว่าอยากจะได้หน้ารวมก็ได้อะแล้วแต่เลยนะคะแล้วก็ตัวที่สองนะคะจะเป็น ขนมอ่าบราวนี่กรอบนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความกรอบนะคะด้านนอกนะคะส่วนด้านในค่ะจะมีความนุ่มๆถือว่าอร่อยนะนะคะกินแบบรองท้องได้ในระหว่างวันนะคะแล้วก็ตัวที่สามค่ะจะเป็นเค้ก กล้วยหอมเนาะกล้วยหอมช็อกนะคะ แบบนี้นะคะกลิ่นกล้วยจริงๆนะไม่ใช่แบบกลิ่นกลิ่นกล้วยแต่งนะนี่คือกล้วยจริงๆเลยนะคะ ตัวที่สี่ค่ะจะเป็นปังกระเทียมแล้วก็ตัวที่ห้าจะเป็น คอนเฟกนะถามว่าทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งห้าตัวนี้หนึ่งชอบตัวไหนมากที่สุดเอาจริงนะ จริงๆแล้วอะ ตอนแรกอะชอบตัวนี้บราวนี่บราวนี่กรอบนะ อืม แต่ว่าพอได้ชิมไอ้ตรงเนี้ยค่ะเป็นกล้วยหอม ชอบตัวเนี้ย ที่หนึ่ง <laughs> อันนี้คือชอบอันดับหนึ่งเลยชอบที่หนึ่งเลยคือ The Best นะคะรองลงมาก็บราวนี่กรอบนะคะแล้วก็บราวนี่หนึบนะคะแล้วก็คอนเฟกนะคะและก็ตบท้ายด้วยตัว ขนมปังกระเทียมเนาะแต่ว่าใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าอันนี้คือร้านของเพื่อนนะคะเพื่อนเมย์เนาะเชียงใหม่นะคะเป็นร้าน Open and Eat It เนาะก็ มีสินค้านะคะขนมนะคะมากมายหลากหลายแบบนะคะซึ่ง แต่ละตัวแต่ละแบบเนี่ยก็คัดพิเศษนะคะเลือกใช้วัตถุดิบดีมากๆนะคะนำมาทำขนมนะคะเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะที่รักของ ร้านเนาะนะคะใครที่ถามว่า สั่งได้จากไหนนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะก็สามารถสั่งกันได้เลยเนาะส่วนบราวนี่หนึบนะคะต้อง อ่าให้เวลาแม่ค้านิดนึงเพราะตอนนี้คือออเดอร์เยอะมากเลยจริงๆทั้งในเชียงใหม่ ต่างจังหวัดใกล้เคียงนะคะรวมถึงกรุงเทพนี่คือลูกค้าเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็มีนะคะ plan ว่าจะขายใน ไอ จี ค่ะและใน Shopee รวมถึง Lazada ด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบของหวาน พวกบราวนี่เนาะก็ไปลองสั่งกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีสวีดัสสวัสดีจ้า